เฮ้ยสบายดีป้าลุงมันนี้กามาพ่อกับช่องเอื้อยลัดดาน้องลูกเนาะเป็นภาพว่าก็เห็นน้องลูกก็อารมณ์ดีเนาะอืมโดยทำไมมาหามสบายดีป้าลุงไว้อ่าถูถูถูสบายดีป้าลุงอ่ะถูดูมาพี่น้าพี่ดูตอนนี้กะกำลังสีเมื่อบ้านโน้นห้างเนาะป้าลุงเอ้ยเมื่อยามพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้องบ่ได้เมื่อแต่หึงแหละแม่นบ่บุงฮัมอ้าวเห็นยังวะนี่หัวก็ไปหัวอยู่ทางหนึ่งดิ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 จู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 อืมเบิ่งเพิ่นมาหัวอยู่ทางนี้ทีเบิ่งเบิ่งมานี่อุ้ยว่าหยังว่าว่าหยังเออว่าว่าน้ำปลาลุงไปดิไปลุงเบิ่งผู้เชียงบนหัวจากเพิ่นว่าพี่ช้างของเพิ่นปลาลุงเลยเอาว่าน้ำปลาลุงกับปิ่นหนามาทำไมเพิ่นปิ่นหนานี่ปลาดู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 อีดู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 เบิ่งเพิ่นบักฮามะเฮ้ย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 ดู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 มาเอ้ยมาอู้ดูอ้าอืมวนลากลีดออกมาโอ้ยโอ้ยมันประเด็นหนาจะกินปีซังในปากนะดินน้ำลาย มาหา เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่าเอ้ย พาวันปลาลุงบ่อืม ดิดน้ำลาย อารมณ์ดีกินนมอิ่ม กินข้าวอิ่มกินนมอิ่มปลาลุงเอ้ย ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปลาลุงเอ้ยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เนาะ ช่องเอดดาน้องลุงแม่นบ่หังบักหำเขาเบิกแต่ต้นจนจบคลิปเนาะ แม่นบ่ เมื่อยและเมื่อยหัวเลยเด้ปลาลุงเอ้ย เมื่อยว่าเมื่อยหัวแล้ว โอเคเนาะปลาลุงเอ้ยเก็บผ้าไว้สำนี้กันเนาะ ผุนควายพอลั่น
สบายดีพี่น้อง
เสียไว้อยู่หันบ่
สบายดีน้องลูก ฮะ สบายดีน้องลูก น้องลูกจ๋าสบายดี
จะเชื่อว่าอยู่หันบ่ควายนะ
เออ
อ่า
ไว้ใช่ปะ
ก็เดี๋ยวเขามาไว้อยู่ใน
เลี้ยวไป
อืม เฮาไว้อยู่นอกเนาะป้าลุงไว้พุ่น
ไว้อย่างนี้ก็สิเป็นหยังวะ
พุ่นไปเกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นกิน ไปเกี่ยวมาแต่เมื่อวานนี่ผู้ใดป้าลุงไว้เพิ่นไปเกี่ยวมาสองสอบแม่นบ่ หม้อก็สิกินเพื่องวะนี่ ฮะ แดดเนาะป้าลุงไอ้มื้อนี้พู ฝนก็คือสิยาตกแหละ
เรื่อง อ่าหำเฮ็ดหยังนั่นคือสิหลุดมือแท้ เด้อ
ถ่ายก็ถ่ายจากนาทีหนึ่งเลยถ่าย
พุ่นน้องลุงนอนเนาะป้าลุงเลย นอนมึงเหอะจักนอนแต่บ้านยัง
นอนแต่บ้านนะนอนแต่บ้านเฮา บ้านนาซ้ายบ่
จน
โอ้ยผู้ชายสองคนนี่บ่มาเว้าเนี่ย
เออเขามาถามหาเฮือนหลังนั้น เขาสิมาอัน
พุ่น พุ่น
อ่าใช้ว่าเฮือนรถชน
นอน นอนเป็นตาซังแฮงอะลี
เดี๋ยวคู่กรณีบ่จัก
บ่บ่บ่ รู้จักกัน
หือ
บ้านนาก้อยนี่
โอ้ย
เออรู้จักกัน
นอนเฮิงเติบดิ
อ่า
แนวเพิ่นอยากนอนแฮง ถิมหัวลงก็หลับเลย
รถเต้นตั้งแต่กันนอนค้างเฉย
อืมผุนหลับสนิทแฮงอะลี
รถเต้นบ่ได้เพิ่นมักคือหยังนี่
นี่อีนายนี่ก็ได้ถ่ายไปสอง
รถเต้นไว้สินะเพิ่นมากเด้อว่าลุงเอ้ยพุ่น
โอ้เด้อสองพันพัน
อ๋อตื่นแล้ว เอ้ย ฮอดฮอดบ้านหาแล้ว
โอ้ยแดดส่งหนาเนาะ กระบาบลูกข่อย
แดดช่องแดดช่อง
เจ้าให้น้องนอนทางหมุนเจ้าหนัง
ตอนนั้นมันก็ห่มจนหมดสุด
เฮ้ย
ครับ
มา
แดดส่องตาเออแดดส่องตา
ทางไหน อืมแดดส่องตาบังหำ นอนยังหัวยิ้มไปเปื้ออยู่ได้นี่นะ ทอดตื่นแล้วนอนบักเฮิงหนึ่งจนสุดทางเลย
เมื่อมันก็มานอนแล้วบ่ายดี สิบ่ได้อ่าลืมแพมเพิร์ส ว่าสิเอาแพมเพิร์สอีกอันหนึง
มาฮะ
ใส่แล้ว
ไอ้เลิกเลิกเลิกนี่นี่ลิ้นเซยโอเคน้องปลาลูกเลยเก็บภาพสำนี้กันเนาะหอดบาทนูนทางเรียบร้อยได้ไหมหอดแต่หึง
เมื่อ
เอา
ลูก ลูกเอ้ย ลูก ใส่หมวกบ่
ยิ้ม ยิ้ม
หืม
อ่าตะกร้าแล้วเฮ้ย
เอาเอาเอาไปดึก
หุ่น
ดึกลงจากกี่ทุ่ม
มันตะกร้า
โอ้ย
พื้นได้หมวกผ่อน
บนหัน จังหน่อยผัดยังห้ายแห้งผัดชีวีไปผัดถือชักขี่
อืม
น้ำขี้ต้ม เลย นอนนั่งก็ตื่นนอนแต่ แต่บ้านจนชุดทาง
เอา
<laughs> ใส่หมวกให้เพิ่นถ่ายรูปให้
โอ้ยว่าบัดวีคิดเนี่ยนะมอนเลย ใส่หมวกให้บัดวีคิด
เออไปอยู่กับชอบเนาะ
ว่าทำไมพักทำไม
เอา
สองตัวเอง
เอาเอา ใส่หมวกให้บัดวีติดหมอนี่เลยโอ้ย
หาย
อืมวีหาอะไรสบเริ่มเลย
ลุงเอ้ย
เริ่มเหือออกเลย
ฮอนติ
อืม อืมอืมอืม ตัวเบิ่งไปเนี่ยมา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 
ฝนตกหากระเซาบรรยากาศท้องฟ้า
ว่าเอาใส่ห่มได้สิได้เมียนซะ
คือมือแท้นะ
มันแหละแต่ว่า
เห็นบ่
อืมอืม
เห็นบ่งามบ่บัดนี้
อืม
บก สบายดีดู
อืมอืมอืม
โอ้ยเสือเพิ่นหนา
อืม
เกิบก็บ่ใส่อีกวะ ฝนฝนตก น้ำ
โอ้
อยากนมมาจาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
หาหน่อยสิกินก่อนนะลูก
ขี่กินก่อน
ไป
ข้าวอ่ะ
น่าใช่ว่าต้มไก่ฮะมันมีต้มไก่
จักอยู่ใส่ยานะ สนใจให้เรากินซะ
หาอีกแล้ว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 
ปล่อยให้เรากินซะ
มาพี่รักมาพี่รัก
ไม่แม่ลืม
เปิดมาก็เป็นหมดแล้วนะ
ลุงไพ่แล้วได้หา
นี่นะนี่ไปใส่ ลูกเออ อย่าไปลูกอย่าไป
ไปไหน
กิ้ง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 
ไปทางไหน
นั่น
ไป
ถามมันบ่เลยบ่กินกู
ไปเด้อพี่น้องจ้ะ
ซื้อแห้งไปซื้อมาหงมาตำอันนี้ข้าวปุ้นมาตำนี่
อืม นี่จับลูก
ยังเรียนพวกบ้องแค่นี้
อืม
บ้องให้เก็บมากเลย
อืมอืม เออแกมาเอามาเลยเอามากิน
จกเขา จกเข่าเข้าปาก มันกินหอมมักซีดา มันกัดกิน
เฮ้ยอันกินข้าวปุ้นข้าว ข้าวมันปลาไทย
อืมปิ้งปลาอีก
เฮ้ย แม่มันจกเข้าปากมาแหละ
มันกินโลก
คำบางใหญ่
กินเลยจ้ะ
มันจังอี
ยัดเข้า ลูก
ขึ้นทั้งแม่ลอย
มันยกขึ้นไปยังหยัดเข้าปากโอ้ย
โอ้ยมันกินเสร็จ
ยัดเอาให้เอาเข้าปากคนยกขึ้นพูนะผาก
ขึ้นมาเลยตรง
งับเข้ามาอีกได้ไหม
ข้าวสาร
พอโต๊ะนะ
มันกินเลยนะ
ยืดก็ยักมาอีกจังหน่อยเออ
บุกมาหาก็กินบางสิมา
ยืดเทิงแล้ว
บุกมากินไหมลูก
แม่นบอก
อืมอยากเข้าแล้วได้วะหัวมันเด้อ
โอ้ยอยากมากินแล้วแล้ว
เอิ้นมาเริ่มเริ่มบ่
ก็อยู่นา
มาเด้อมาเด้อ
เอ้ามันกินข้าวสองสามคำของเจ้า
ลุงลุง
กินข้าวน้ำกันพี่น้องว่าแกงหน่อไม้
อะไร
ฮะ
ปิ้งปลา ปิ้งไก่
ได้เลยช้อน
ให้เอาไป
ตักเข้าไป
สิบพัน
ตัวให้นะว่าแล้ว
ลูก เอาลูกเอา
ไม่เอาสิบพัน ไม่เอา
กระปุ้น
เฮ้ย
หมออยากนอนบ่จัก
ไม่อยากกินข้าว
กินข้าวแม่ไม่เอาข้าวนี้ปะมันฮะ
อืม
มันจะข้าวนี้ปะ
เดี๋ยวไปที่มาขิงนะเขานะเขาเด้อ กินอย่าง จกกินเลย จกหยัดเขาหยัดเขาป่าให้อย่างนี้มันแท้
มันเป็น
จบคลิปไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลุดแล้วเนาะ
สิกินข้าวเฮากันดีป่ะในขอบคุญขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อฝากไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกอีนี่มันยังป้อนข้าวไม่
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจทุกๆคอมเมนต์
ก่อนเหรอ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วสำบายดีสำบายดี